ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาออกกำลังกายโดยท่า Lunge ค่ะ Lunge อันดับแรกยืนให้ความกว้างของขานะคะเท่าช่วงไหล่ของเรา ยืนให้มั่นคงที่สุดนะคะ แล้วก็พร้อมกับใช้มือไว้ที่เอวก่อนก็ได้ค่ะ พร้อมกับก้าวขาไปด้านหน้า อ่ากว้างนิดนึง อันดับแรกคือยืนให้มั่นคงที่สุดก่อนนะคะ ถ้ายังไม่แข็งแรง หลังจากนั้นย่อลง โอเค เข่าไม่เลยปลายเท้านะคะ ไม่ดันเฉียงมาด้านหน้า เกร็งท้องเกร็งลำตัว ต่อไปคือดันจากก้นต้นขาขึ้นมายืนในท่าปกติ โอเคค่ะ ข้างซ้าย ก้าวขา ย่อลง เกร็งลำตัว เกร็งก้น ใช้ต้นขาก้นดันขึ้นมา ระดับที่เริ่มต้น เพิ่มความมั่นคงของร่างกาย พอแข็งแรงขึ้น เพิ่มความยากโดยการทวิสต์ลำตัว โดยการหมุนลำตัว โอเคค่ะ ก้าวเหมือนเดิม พร้อมกับชูแขนไปด้านหน้า หมุนลำตัว มาด้านข้างขาที่ตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็กลับ ถีบขาขึ้น โอเคค่ะ ซ้าย ย่อ หมุน โอเคค่ะ คล่องแล้วแข็งแรงแล้ว เพิ่มไดนามิกขึ้น เพิ่มให้ต่อเนื่องขึ้น โอเคค่ะ หมุนเลย กลับ หมุนให้ครบ เก้าสิบ กลับ แล้วดึงขึ้น beginner เริ่มต้นใหม่ๆ อาจจะยังทำได้ยาก คุมเข่า มุมของเข่า หรือว่าแกนกลางลำตัวได้ยาก อาจจะลองทำสักข้างละห้าก่อน ห้าครั้ง แล้วพอแข็งแรงขึ้น เพิ่มเป็นถึงสิบครั้งได้ค่ะ ก็จำนวน แล้วจำนวนเซตก็อาจจะเป็น สองถึงสาม เซตค่ะ